สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไอเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับเตรียมจะส่งรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์สองตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่นนะครับ PC ยี่สิบ MR วัน นะครับชาวบ้านทั่วไปจะเรียกว่ารุ่นเก้านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ lot number NO หนึ่งหกหกเก้านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้เตรียมจะส่งมอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดตรังนะครับซึ่งลูกค้าเองนะครับมีจุดประสงค์นะครับคือต้องการนำสินค้ารายการนี้เอาไปนำไปใช้นะครับสำหรับสินค้าอ่าพวกงานส่วนตัวแล้วก็จะมีงานรับเหมารับจ้างมานะครับในเขตพื้นที่ชุมชนนะครับหรือว่าพวกงานชาวบ้านในแถวนั้นนะครับอ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับเงื่อนไขที่ผมก็จบลูกค้าไปนะครับในราคานะครับ สามแสนนะครับแปดหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีการทำสีเก็บงานเช็คระบบนะครับแล้วก็มีการเช็ครั่วเช็คซึมเช็คเรื่องความร้อนต่างๆเช็คระบบไฟฟ้านะครับต่างๆนะครับให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับคือรวม แวต รวมภาษีรวมบริการจัดส่งนะครับของแถมอีกมากมายนะครับเป็นโปรโมชั่นของเรานะครับก็จะเป็นพวกชุดซ่อมบำรุงต่างๆนะครับปัจแจชุดลูกบล็อกนะครับฟันมุกกี้กองอากาศกระบอกจระบีนะครับจระบีตาโจเคอีกสองกิโลกรัมนะครับเรามีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นพื้นฐานนะครับในการบำรุงรักษารถนะครับอุปกรณ์พวกนี้คือถือว่าจำเป็นนะครับมากๆถ้าผมไม่แถมไปท่านก็ต้องไปหาซื้อนะครับในมูลค่าอย่างน้อยต้องมี สี่ ห้าพัน บาทนะครับอันนี้คือเรามีการแถมให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเอาไปปุ๊บจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้คืออ่าเรามีปุ๊บเนี่ยเรามีครบเซตเลยเครื่องมือการซ่อมบำรุงเติมน้ำมันคือใช้งานได้ยาวๆนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับก็บอกนิดนึงนะครับเป็นรถที่มีเอกลักษณ์นะครับคือคล่องตัวเล็กนะครับกระทัดรัดมากๆแล้วก็รวมไปถึงขนย้ายง่ายนะครับมีความเร็วความไวค่อนข้างจะตอบโจทย์พละกำลังถือว่าเหนือชั้นนะครับ แล้วก็อย่างนะครับคือพื้นฐานเนี่ยจากรถคันนี้นะครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์นะครับคือเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสามสูบนะครับหัวฉีดระบบไดเรกด้วยนะครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงกำลังถือว่าสมเหตุสมผลนะครับรูปแบบปั๊มนะครับเป็นปั๊มนิ้วนะครับปั๊มนิ้วด้วยนะครับก็คือมีพละกำลังที่สูงนะครับแล้วก็รูปแบบ control นะครับเป็น control น้ำมันเองนะครับคือใช้งานแบบนิ่มนวลนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเป็นรถที่ถือว่า perfect มากนะครับสำหรับรายการนี้เล็กพริกขี้หนูนะครับแน่นอนนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับอ่านะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเชิญทุกท่านนะครับไปรับชมรายละเอียดนะครับในคลิปวิดีโอที่ผมทำขึ้นมานะครับเพื่อให้ลูกค้าท่านนี้นะครับได้รับรู้นะครับว่าประสิทธิภาพของร้านเรานะครับคือเก็บงานออกมาแล้วออกมาหน้าตาเช่นนี้นะแล้วก็รวมไปถึงคือ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับแล้วก็รวมไปถึงลูกค้าท่านนะครับได้รับชมได้เห็นพร้อมกันเพื่อไม่การเสียเวลาไปรับชมดีกว่า ไป